สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงโครงการ การอบรมโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์กันค่ะ หลักการและเหตุผลนะคะ ปัญหาโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เป็นปัญหาที่พบได้บ่อยค่ะ เนื่องจากความรู้ความเข้าใจที่ไม่มากพอทำให้คณะผู้จัดคิดโครงการนี้ขึ้นมาค่ะ เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการบรรลุเป้าหมายที่ 3 ของ SDG Good Health and Well-being ค่ะ วัตถุประสงค์ของโครงการนะคะ ข้อที่ 1 เพื่อให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ ข้อที่ 2 ให้ความรู้เกี่ยวกับวิธีป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ ข้อที่ 3 ให้ความรู้เกี่ยวกับวิธีปฏิบัติตนค่ะ เมื่อตนเองและคนรอบข้างติดโรค ข้อที่ 4 นะคะ ให้ความรู้เกี่ยวกับวิธีการรักษาและวัคซีนป้องกันโรคค่ะ ลักษณะกิจกรรมนะคะ step ที่ 1 จัดเตรียมข้อมูลในการฝึกอบรมค่ะ step ที่ 2 ประชาสัมพันธ์การอบรม step สุดท้ายนะคะ จัดการอบรมผ่าน Microsoft Teams Meeting ในวันที่ 12 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2566 ค่ะ
การติดเชื้อ HIV นะครับก็จะมีอยู่ 3 ระยะหลักๆ ก็คือ1นะครับระยะเฉียบพลันก็คือ จะเป็นระยะที่ เป็นระยะแรกของเชื้อ HIV นะครับเกิดขึ้นนะครับในระหว่าง 2-4 สัปดาห์หลังจากติดเชื้อ ในระยะนี้นะครับผู้ติดเชื้อจำนวนมากจะเริ่มมีอาการคล้ายกับเป็นไข้นะครับไข้หวัดใหญ่นะครับ เช่นมีไข้เจ็บคอ ต่อมน้ำเหลืองโต ปวดเมื่อยตามร่างกายนะครับ